วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ ทดสอบนะครับ คืออาการเสียของเครื่องเจียหรือลูกหมูนะครับผม ว่ากรณีเครื่องไม่ติดเนี่ยต้องเช็คอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ปิดหน้าไว้ก่อนนะครับผม อันดับแรกอุปกรณ์ที่ต้องใช้เช็คนะครับผม ก็มีคีมไขควงแบนควงแฉกนะครับ แล้วก็โอมิเตอร์นะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเครื่องไม่ติดนะครับ เช็คก่อนเลยนะครับผม แปรงถ่านนะครับผม อยู่บ้านง่ายๆคุณก็เช็คได้นะครับ แปรงถ่านว่าหมดหรือยังนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับผมเช็คดู ถ้ากรณีแปรงถ่านหมดเนี่ยเครื่องก็ไม่ติดนะครับผม เนี่ยหมดมันจะกินตรงช่วงนี้เลยถ้าหมดก็หมดเลยอ่ะเครื่องจะไม่ติดเลย อันดับต่อไปนะครับ เช็คแปรงถ่านว่ายังไม่หมดนะครับต่อไปก็คือ สายไฟนะครับ ที่เราต้องเช็ค ว่าขาดไหม เช็คดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ คุณไม่ต้องส่งเข้าหาช่างเลยนะครับ ผมเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับ สายไฟนะครับ ปรับโอห์มมิเตอร์อยู่ที่ประมาณ 10นะครับผม วัดทีละเส้นนะครับ ได้ดูสายไฟเส้นไหนบ้างนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นสายคอยนะครับ เส้นสายไฟก็มีเส้นนี้นะครับ จิ้มดูนะครับ นี้ไม่ขาดนะครับ อีกเส้นต่อไปขาดไหม บางทีกรณีขาดในเนี่ยเครื่องจะไม่ติดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ขาดครับผม อันดับต่อไปนะครับ ที่ต้องเช็คเบื้องต้นนะครับ อาการเครื่องไม่ติดเนี่ยสวิตช์นะครับ จะมี on off เราเปิดดูนะครับ on off แตะเข้าหากัน โอเค เนี่ยคือไม่ขาดนะครับ นี่ครับ การเช็คเบื้องต้นอาการของ เครื่องหินเจียหรือลูกหมูนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม ถ้านอกเหนือจากนี้เราเช็คแล้วไม่ขาด ก็คือเป็นอุปกรณ์ภายใน เราต้องรื้อดูข้างในแล้วนะครับผม การเช็คหินเจียเบื้องต้นวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม พบกับผมได้คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ